สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ปุ่นแกงเนื้อค่ะ นึกจะกินแกงเนื้อย่อยใส่หน่อเหรียงค่ะ เนื้อย่อยก็คือเนื้อส่วนที่ติดเอ็นแล้วก็พังพืชนะคะ เป็นเนื้อที่ว่าไม่ค่อยสวยงามค่ะ เขาจะตัดทิ้งตอนที่ว่าแตงเนื้อค่ายนะคะ แต่ถ้าเอามาแกงให้ถึงเครื่องนะคะ ก็จะอร่อยนึบนับไปอีกค่ะ เราต้องอาศัยการเคี่ยวนานๆนะคะ ตอนที่ปุ่นไปซื้อเนื้อย่อยเนี่ย เนื้อส่วนที่เป็นเนื้อแดงนะคะ จะดูคลำๆค่ะ ปุ่นก็เลยไม่เอาค่ะ เปลี่ยนเป็นเนื้อชายโครงแทน แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแกงแทนได้ค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ เนื้อชายโครงค่ะ หน่อเหรียงค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องเอาเนื้อมาลวกก่อนค่ะ ใส่ขิงลงไปค่ะ เกลือค่ะ เหล้าจีนหนึ่งฝานะคะ ดับคาวค่ะ วิธีนี้ได้ผลจริงๆค่ะ เหล้าจีนกับขิง เป็นซื้อเหล้าจีนติดบ้านไว้นะคะ มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ค่ะ ปุ่นลวกประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นค่ะ จริงๆแล้วปุ่นอยากแกงเนื้อย่อยนะคะ อยากจะเคี่ยวเนื้อนึบๆค่ะ แต่พอไปตลาดไปเจอเนื้อย่อยแล้วอยู่สภาพไม่ค่อยน่ากินเท่าไรเลยค่ะ ปุ่นก็เลย เลือกเอาเนื้อชายโครงมานะคะ แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ อยากจะเคี่ยวเนื้อนึบๆค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแทรกมันด้วยน่ากินมากเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อไปรวนให้แห้งนะคะ นี่คือเครื่องแกงทีนะคะ กับกะปิค่ะ เครื่องแกงค่อนข้างจะเข้มข้นค่ะเจ้านี้ ปุ่นจะละลายกับ กะทิค่ะ กะปิไม่ต้องใช้มากนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ เราจะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาวด้วยค่ะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ คั่วให้เนื้อสุกนะคะ ทีนี้เราก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ เครื่องแกงที่เหลือเป็นไส้หมดเลยนะคะ ผัดให้เครื่องแกงซึมเข้าไปในเนื้อเลยค่ะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวไหม้ ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำล้างถ้วยเครื่องแกงค่ะ ก็เร่งไฟขึ้นค่ะ เป็นไฟกลางนะคะ ถ้าเผื่อนใช้กะทิสดก็คือหางกะทิค่ะ นี่ปุ่นใช้กะทิกลองก็เลยผสมน้ำนะคะ แล้วนี่เติมหัวกะทิที่เหลือค่ะ เคี่ยวไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ ปุ่นจะเติมกะทิหัวกะทิไปเลยนะคะ เคี่ยวทีเดียวไปเลยค่ะ เคี่ยวจนเนื้อนุ่มนะคะ ปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลค่ะ 2 ช้อนชา ผงชูรสค่ะ ถ้าเผื่อนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ จะเป็นรสดีก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็เคี่ยวไฟอ่อนให้น้ำงวดลงนะคะ ชิมแล้วนะคะ รสชาติเข้มข้นเผ็ดร้อนมากเลยค่ะ อร่อยกลมกล่อมลงตัวเลย เดี๋ยวปุ่นจะใส่ลูกเหรียงลงไปนะคะ เดือดอีกสักรอบแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะหอมลูกเหรียงมาด้วยค่ะ ทีนี้ก็ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะร่อยจังหู้เลยส้มกับที่ว่าอยากกินค่ะ เพื่อนคนไหนถ้ากินเนื้อก็ลองแกงแบบปุ่นดูนะคะปุ่นรับรองว่าอร่อยไม่ผิดหวังเลยค่ะ ค่ะและพบกันใหม่ในเมนูต่อไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องครัวคุณปุ่นด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ